อ๋อมึงมีแบบนี้
อ๋อน้องออกแนวแบบว่า
มึงมีแบบนี้สีชอ
เฮ้ยน่ารักเธอ
อุ้ยน่ารักแต่ไกลอ่ะ
มาก ก็มันเป็นเลนแบบ
เราควรเอาตัวไปใกล้
นี่ก่อนนี้ วันนี้มารับน้องกลับบ้าน
ไม่ได้
น่ารักมาก น่ารักอ่ะ มีค่ะ
เอออีกนิดอย่าเพิ่งดูนะเอาออกมาเลยแต่อย่าเพิ่งดู มึงอยากได้อันไหนเพราะกูรู้แล้วมึงจะได้อะไร
เฮ้
เฮ้ย
ย ได้ตัวที่มึงชอบ
<laughs> โรมี่
แต่นี่ก็เมนค่ะ
น่ารักบอลบอลไม่หาพี่เจเคหรอ
เออบอลบอลบอกว่ามาหาบ่อยแล้ว
โอเค
ไหน ออกแนวน่ารักทั้งหมดเลย
ซื้อใคร
ก็คืออันนั้นเป็นขนมปังกับมะเขือเทศ
ยา ยา
อันนี้คือปลาอันนั้นอะ
ปลาที่มันมีไส้อ่ะ ของญี่ปุ่นอ่ะใช่ปะ
เออ ใช่ แล้วยายลูลูอ่ะ
รู้รู้ อ้าว
เป็นวอลนัทอยู่นั่น หนูอยู่นี่แม่
ไหน
แม่หนูอยู่นี่ อยู่ข้างหน้าแม่เลยเนี่ย
ไม่ขอโทษ มันเจียวเดียว ยังไม่ถ่าย
เขายังไม่เอามาแปะ เป็นสาวซูชิ lover สุดๆ
สุด
แต่ว่าถ้าเกิดใครมาให้แบบแนวแบบเค้กซูชิเค้กแซลมอนก็โกรธอยู่นะ
ๆ
กินยังไงให้หมดอ่ะ
อ๋อ
หรือว่าเราจะเอา
แต่เธอไม่กินของสดไง
ไม่ซาชิมิกิน
อ๋อได้
ยกเว้นแซลมอน แซลมอนเป็นข้อยกเว้น แต่อย่างอื่นไม่กิน หืม ยังอุ่นๆอยู่เลย
จะไม่เคยกินปลาเผาทอด
ที่นี่ กิน แล้วเธอจะ
จากบาท
คนละสองละกันไหม
เธอเลือกเลย
ก็ต้องอันนี้หนึ่ง <laughs> อันนี้แล้วหนึ่ง
Renovate ทุกที่
อืม อ๋อห้องกูไม่ได้ renovate สักทีนะสรุป
กูต้องแบบ
ผ่านไปแล้วแสนล้านปี ทุกคนขอมารีวิว เมื่อกี้ไปดูดวงดอกไม้มา เป็นไงคะ เป็นไง ตรงจนขนลุก คืออันเนี้ยเป็นที่ที่แบบว่าพี่ฉันมาแล้วก็เขาบอกว่า เฮ้ยแกถ้าเกิดแกไปเจอแบบเต็นท์แดง เขาจะมีแบบดูดวงดอกไม้99 บาท คือแม่นมากก็
ไม่แล้วคือเหมือนเราไม่ได้ตั้งใจจะมาแต่คือเหมือนประมาณว่าเรามาเรียนเต้นใช่ไหมแต่จู่ๆก็แบบ
ใช่ ใช่ แต่จู่ๆก็เจอ
บังเอิญได้มาดูเฉยๆแล้วแบบไม่มีคนเลยเป็นเราสองคนที่แบบเข้าไปดูอะไรเงี้ย
ใช่ เขาบอก
ซึ่งรู้สึกว่ามันเป็นแบบเรื่องบังเอิญที่แบบ
มาก เพราะว่าเหมือนแบบเหมือนแม่เขาอะเขาไม่ได้อยู่ตลอดด้วย
ใช่ๆ
เออเขาบอกว่าคือถ้าเกิดจังหวะดีหรือว่าดวงจะได้ดูอะถ้าเกิดดวงจะได้ดูอะก็คือจะได้ดูเพราะอย่างรอบแล้วฉันมาแล้วรอบนึงแล้วแบบไม่เจอเขา
อ๋อ เหมือนคือหรือว่าเราดวงผูกกันว่าเจ๊แบบเลือกดอกไม้เราก็เลือกเหมือนกันแต่แม่
ใช่ หรือยังคะเนี่ย อ๋อแล้วส่วนใหญ่คนเยอะช่วงไหนแบบว่าวันธรรมดาหรือว่าวัน
อ่า ส่วนใหญ่จะเป็นเสาร์อาทิตย์ค่ะค่อนข้างเยอะใช
อ๋อเสาร์อาทิตย์อื่ ม
สู้เขาลูก
สงสารอะ ถึงบอกว่าถ้าผมมันมีชีวิตแล้วพูดได้มันก็คงด่าเจ้าของไปแล้วแกทำร้ายฉันอีกแล้ว อ๋อหนูว่าสว่างอยู่ สว่างมากอยู่เอาดีๆหนูก็หางานยากให้ช่างตลอดทุกร้าน พร้อมแบบ ขึ้น stage เวอร์ ไหมหน้ามงหน้ามาก็มาอ่ะ ชอบกิมมิคเขาอ่ะ ทุกคนนี่คือเราแต่งหน้าตั้งแต่ประมาณก่อนเที่ยงนะคะ อันเนี้ยก็คือใช้แค่ cushion เอสปัวตลับสีแดงอย่างเดียวเลย โดยที่ไม่เซ็ตแป้งไม่ซับหน้า แล้ววันนี้ก็คือวิ่งงานทั้ง outdoor indoor เลยนะคะ แบบเหงื่อออกแตกๆเลย แต่ว่าไม่สามารถทำอะไรหน้าฉันได้เลยเจอแก คือแบบทุกอย่างยังเป๊ะอยู่ตาอยู่ แล้วอีกอย่างที่อยู่ชัดมากๆคือแก้ม แก้มยังแบบแดงชมพูอยู่ชัดมากทุกคน แล้ว cushion เอยใดคือแบบ ยังฉ่ำแล้วมันไม่เมือกเลยอะสีตาก็ยังแน่นอยู่เลยนะคะ สิ่งที่หลุดสิ่งเดียวคือปากนะ เพราะว่าพอกินแล้วมันก็หลุดนะทุกคน คือแบบชอบ makeup วันนี้มากความทนคือเต็ม10 มาซื้อของกันครับทุกคน เพราะวันนี้เราจะไปนอนข้างนอกนะคะ ก็เลยแบบว่าแวะซื้อของเผื่อไปดริงกุบกิบ ซึ่งตอนนี้ฉันก็คืออยู่ตรงท็อป เป็นท็อปที่โล่งมากไม่มีคนเลย ของเยอะมากทุกคน โทษนะ เหมือนมาอยู่เป็นเดือนอีกแล้วว่าแต่มาแค่2วันจ้า งง นี่ก็คือห้องของเรานะคะทุกคน พอเข้ามาก็จะเป็นเตียงแบบนี้เลยนะคะ อย่างวันนี้ก็มานอนกับยายฟ้า2คนเนาะ ก็เป็นเตียงคู่แบบนี้ แล้วก็เขาก็จะมีโซนที่เป็นแบบว่า อันนี้ก็คือจุดแบบ ล้างหน้าแปรงฟันต่างๆนะคะ มีสิ่งอำนวยความสะดวกประมาณนี้นะคะ มีแก้วน้ำเอ้ยได้ มีการน้ำร้อน มีกาแฟมีชานะคะ แล้วก็ มีตู้เย็น ซึ่งเราสามารถซื้อของมาสังสรรค์กับเพื่อนๆได้เลยนะคะ ซึ่งนี่เราก็จัด น้ำแข็งมาแล้ว แต่เขามีน้ำให้นะจ๊ะ แกไม่ต้องเสลอซื้อน้ำมา ทางนี้ก็คือกลัวว่าไม่มีก็เลยแบบซื้อขวดใหญ่มาเลยนะคะ เดี๋ยวพามาดูตรงนี้ก่อน อันนี้ก็จะเป็นตู้เซฟเอ้ยไดหรอ แล้วก็ หันมาตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ ซึ่งห้องน้ำเขาโอเคมากๆเลยทุกคน นี่คือแบบตรงนี้ก็จะเป็นโซนโถเอยไดนะคะ หันมาอีกนิดนึงก็จะเป็น นี่เลย เป็นเหมือนแบบว่า shower อาบน้ำนะคะ ทุกคนคือดูดีมากๆ อันนี้ก็จะเป็น ตรงข้างหน้าห้องน้ำเนาะ ก็จะเป็นกระจกแล้วก็แบบเอาไว้ล้างหน้าแปรงฟันเอยใด หันมาก็จะเป็นนี่สภาพห้องในตอนนี้นะคะ กางของกันแบบสุดๆ เดี๋ยวคืนนี้เราก็จะ ทะดา กินแบบสาวๆกินกันนะคะ ก็ประมาณนี้กรุบกริบ นี่ก็คือของของเรานั่นเอง 2ถุงนี้ แล้วก็ กระเป๋าใบนั้นนะคะประหนึ่งย้ายบ้านสุดๆ ทุกคนฉันชอบจุดนี้มาก คือจุดหัวนอนนะคะ ปกติเวลาไปแบบตามที่พักอะเขาจะมีปลั๊กแค่แบบบางมุมของห้องใช่ปะ แต่อันนี้คือเขามีปลั๊กให้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ มีแบบสวิตช์ไฟ มีเป็นตาปลั๊ก2ตา แล้วก็มี USB 2 อัน นี่ แล้วข้างๆก็คือจะมีโต๊ะแบบนี้เลย สิ่งอำนวยความสะดวกคือครบมากๆเลยอะที่นี่ โอเคทุกคนห้องวันนี้ก็ประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปแบบว่าเก็บของเพิ่มเติมก่อน แล้วก็เดี๋ยวยังไงมาเจอกันอีกทีนะคะ เปิดแล้วนะ
เนี่ยปากอย่างเงี้ยกินอะไรไม่ได้เลย
มันเกินน่ะ
คืออันดับแรกเปลี่ยนชุดก่อนกูอะ
ใช่ค่ะ อาบน้ำก่อนก็ได้แล้วค่อยเมา
ไม่เราต้อง กูอ่ะเฮ้ย
ถ่ายละ
อันนี้ล่ะจิโร่
ถ่ายเห็นหมดละในวอล์กอะทุกอย่าง
ขอเดาว่าถูก อันนี้เนื้อมั้งไม่รู้มั้ง
อ๋อนี่เนื้อใช่ไหม ดูสีก็น่าจะสีมันเข้มๆน่าจะเป็นเนื้อปะมึง
ร้อนเลย
หม่าล่าตอน ตีหนึ่ง
1:30
ตีหนึ่งครึ่งใช่
ชีวิตแบบ
ได้
วัดที่แบบเป็นคนต่างจังหวัด
ใช่
เพราะบางคนยังอู้กับเมืองอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยเออมันเลยมีความกลิ่นอายเชียงใหม่
ใช่
น้ำเปล่า
มึงชุดเราน่ารักมากเลยอะ
เดินมาเปิด
ไม่
เมื่อกี้มัน
เออ มีแบบข้าวจริงจัง
นี่แบบ
ว้าว หรอมึงถ้าปิ้งแล้วมันก็น่าจะโยมแล้วปิ้งใหม่ไหม มึงเอาครัวซองป้ามีครัวซองจิ๋วด้วยนะ เออ
แต่ว่าเราแยกกัน
เป๊ะ
ไม่ได้นัดหมายทุกอย่าง
สุดๆถูกทุกอย่างคือ
ทุกอย่างคือไม่มีนัดไม่มีอะไรจริงๆ
ใช่เรื่องจริงไม่จ้อจี้ค่ะนี่กระเป๋าสายแบกกระเป๋าสายแบกและ
กระเป๋าเดินทางเหมือนกันด้วย
กระเป๋าร้านเดียวกันค่ะ
แค่คนละสีเฉยๆ
ใช่รุ่นเดียวกันด้วยประเด็นอ่ะ
ไซส์เดียวกันอีกด้วยหรือเปล่า
เออ <laughs> งง
จริง
อืม ก็คือแค่นี้เลย
ไม่คืนจะเค
อีดอกเขียนที่ใคร เฮียมากอีทีคิวเฮีย
จบแล้ว
เอออยากได้น้องอ่ะ
ครีมหน้าให้ก่อนเพราะเราทำตรงนี้ รูปเจอ มีแต่กะเนื้อทั้งนั้นเลย
อืม โอ้โห ใครบอกหนูสิวไม่เยอะ
ก็ยังมีอยู่ใช่ไหม
ใช่
อันนี้เจอแล้วเหรอ
ก็
แต่ก็10 กว่าเมตรอยู่หน้าผากเนี่ยเป็นอันนี้นะเป็นเหมือนหัวใสๆอ่ะพี่ตีจะออกให้
เนี่ย อ่า แต่อันเนี้ยใหญ่สุดเลยมั้งใช่ไหม
ใช่เป็นอักเสบหัวหนองนิดนึงแต่ว่ารีดเอาหนองออกมันจะเป็นหนองเลือดนี่ไงแต่มันก็ยังจะรู้สึกเหมือน
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ยังเหลือยังมีอยู่บ้างอะไรนะ
ใช่โอ้ยปวด เอาเวลากับบะหมี่เหรอ อืม
กินกับนี้ด้วย เนื้อเป็ดด้วยแม่
คือเหมือนเปิดร้าน ขายของเล่นสุด
เปิดจ้าฟอร์มาได้นะคะจุ่มละ20
ๆเดี๋ยว
บาท
เดี๋ยวขึ้นไอจีไว้ให้ค่ะ ตามไป CF กันได้นะคะเนี่ย
ตามไปฟอร์นะคะ จุ่มละ20กินเบียร์แล้วมันดีว่ะ อากาศมันเย็นอ่ะ สดชื่นว่ะ ตัวมันจะร้อนแล้วทีเนี้ย
วันนี้นะคะจะมาแนะนำ item ที่น่าช็อป EVEANDBOY Grand Sale นะคะคือตัวนี้เลยเป็นกันแดดของ Eucerin นะคะเขาเป็นกันแดดคุมมันที่แบบทาไปแล้วมันซึมกับผิวไปเลยทุกคน แล้วตอนนี้ลด 50% ด้วยนะคะ รีบมาตามกันนะคะ นี่ นี่สาวของคือแบบ
ผู้ใดเนาะ
เออ <laughs> งงมาก
เอาไปแต่ถ่ายให้ อ่ะยังไง
ยังไงตอนนี้
ยมสื่ออิมิตา
สุดๆเลยไม่ได้ถ่ายอะไรต่อเลยทุกคนเพราะว่ามันยมมาก
สุ ดๆขอไปนั่งพักนิดนึงเนาะ
สุดๆ ไปอะไรมา EVEANDBOY
โอเค
บิช ต้นคริสต์มาส ไว้